สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พบบ่าวลำปางกันอีกแล้ววันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมาสรุปสถานการณ์ตลาดน้ำตาลโลกนั่นเองครับเป็นของระหว่างวันที่ 12 ถึง 16 พฤษภาคม 2568 สำหรับราคาน้ำตาลทรายดิบตลาดนิวยอร์กประจำสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์ที่วันที่ 12 ถึง 16 พฤษภาคม 2568 นั่นเองครับซึ่งก็เป็นสัปดาห์ที่ 20 ของปี 2568 เคลื่อนไหวผันผวนและปิดตลาดครั้งสุดท้ายด้วยราคาที่ลดลงและเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ที่ผ่านมาในช่วงต้นราคาน้ำตาลเดือนใกล้เคลื่อนไหวเพิ่มขึ้นสูงสุดในรอบ 5 สัปดาห์เนื่องจากการปรับตัวขึ้นของราคาน้ำมันดิบอยู่ที่ 2% ซึ่งก็เป็นการปรับตัวขึ้นสูงสุดในรอบ 2 สัปดาห์นั่นเองครับต่อมาในช่วงกลางสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลงพอประมาณเนื่องจากคาดการณ์เกี่ยวกับภาวะน้ำตาลโลกส่วนเกินนั่นเองครับสำหรับ surplus นั่นเองโดยบริษัทที่ปรึกษา Data Glue คาดการณ์ว่าในฤดูกาลผลิตปี 2568/69 นั้นจะมีภาวะน้ำตาลโลกส่วนเกินก็คือว่า surplus นั่นเองอยู่ที่ 1.53 ล้านตันซึ่งเพิ่มขึ้นอย่างมากจากภาวะน้ำตาลโลกส่วนขาดก็คือ Deficit นั่นเองครับในฤดูกาลผลิตปี 2567/68 ซึ่งอยู่ที่ 4.67 ล้านตันนั่นเองในช่วงท้ายสัปดาห์ราคาน้ำตาลปรับตัวลดลงต่ำสุดในรอบ 1 สัปดาห์เนื่องจากยังคงมีแรงกดดันเรื่องคาดการณ์ภาวะน้ำตาลโลกส่วนเกินก็คือ surplus นั่นเองเมื่อช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมานั่นเองครับราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าของเดือนกรกฎาคม 2568 นั้นเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 17.42 ถึง 18.29 เซนต์ต่อปอนด์และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ 17.52 เซนต์ต่อปอนด์ลดลงจากสัปดาห์ก่อนลบ 0.26 เซนต์ต่อปอนด์หรือลบ 1.46% และราคาน้ำตาลตามสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเดือนตุลาคม 2568 นั้นเคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 17.61 ถึง 18.46 เซนต์ต่อปอนด์และปิดตลาดครั้งสุดท้ายที่ 17.69 เซนต์ต่อปอนด์ลดลงจากสัปดาห์ก่อนลบ 0.23 เซนต์ต่อปอนด์หรือลบ 1.28% นั่นเองครับก็คือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของราคาน้ำตาลก็ยังทรงอยู่กับที่ก็ยังดูแล้วก็ยังไม่ดีขึ้นราคาน่าจะอยู่ตรงนี้กันไปอีกเรื่อยๆนั่นเองครับสำหรับฤดูการอ้อยผลิตในปีหน้านั้น ราคาน่าจะต่ำพันนะครับตามที่คาดการดูจากราคาน้ำตาลนี้แล้วอย่างไรก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยนะครับอย่างไรเราก็ต้องสู้กันต่อไปหวังว่าทางภาครัฐคงจะมีนโยบายออกมาช่วยเหลือพวกเราชาวไร่อ้อยนั่นเองครับมารับชมตารางของแต่ละเดือนที่มีการซื้อขายกำหนดราคาน้ำตาลนิวยอร์กหมายเลข11นั่นเองครับว่ามีราคาแต่ละเดือนสูงสุดและต่ำสุดเป็นอย่างไรก็รับชมกันตามนี้เลยนะครับ